ดำเนินชีวิตที่เร่งรีบ ดำเนินชีวิตอย่างเคร่งครัด ดำเนินชีวิตอย่างอะไรเนี่ย สายการยึดความพอดี และสุดท้าย ดำเนินชีวิตแบบ สะดวกสบายเอาข้อไหน คอควาย ข้อต่อไป อ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม
มันอ่านบ่ออกนั่นนะของงองูเนี่ย
อ่านไม่ออกจัดไป นำน้ำล้างจานไปรดต้นไม้ เปลี่ยนหลอดไฟเป็นหลอดประหยัด ไม่ทิ้งขยะ ในชุมชน ใช้ถุงผ้าแทนถุงกระดาษและพลาสติกในการซื้อของอ้าวข้อไหน ข้อไหนจะกดให้ มันใกล้เคียงเนาะ ข้อไหนลูก กอไก่มั่นใจ เสียใจด้วย <laughs> ข้อต่อไป หลักการใดไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียง ข้อหนึ่ง อะไรลูกพึ่งตนเองเป็นสำคัญ ใช่ไหม เขาถามไม่ใช่นะเขาถามไม่ใช่นะ สร้างนิสัย นิยมไทยนิยมไทย บริการดินและน้ำอย่างเหมาะสมบริหารนะลูกนะไม่ใช่บริการนะ การลงทุนขนาดใหญ่เพื่อการผลิตสินค้า
งองู
ข้อไหนข้อไหนที่ตอบที่ตอบ
งองูครับ
งองู โอ้เก่งมาก